เห็ดเผาะ อืม เห็ดเผาะขั่วค่ะ ข้าวปุ้น คือจะกิน ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง น้ำร้อนๆแซ่บๆ อืม แซ่บ น้ำยาปลากระป๋อง <coughs> เฮ็ดง่ายๆ บักถั่วงามงามมัดละสิบบาท กับถั่วงอกโอ้ยเข้ากันดี อืม ส้มผักค่ะ ส้มผักเสี้ยน อ่อนอ่อน เดี๋ยวนะ เราเรื่องขนมจีน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ บ่มีบุญบ่มีงานบ่ได้กินดอก แต่ก่อนเนาะ เป็นบุญเราค่อยได้กินข้าวปุ้นเนี่ย นี่น้ำยาปลา ฮ้อนฮ้อน เห็ดเผาะหลายหลายก็เลยขั่วไว้ จุ่มผัก มา มา คั่วไว้กินค่ะ สับเป็นยัง คือหอดแม่อยู่ เห็ดเพาะ อยู่อำเภอที่อยู่ในหลายแห้งค่ะ หลายคัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาส่งบ้าน ให้แม่ อยากให้แม่ได้กินเห็ดเพาะ แถวบ้านบ่ค่อยมี แซ่บตัวละเนาะน้ำยาปลากระป๋องนะ ออมใส่วุ้นเส้นก็แซ่บ สมใจอยาก อืมมันแซ่บ ฮ้อนก็ฮ้อน เห็ดเพาะ อ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์อืม อ่อนโหด กินไล่ไปเลย อืดนึง อืม เดี๋ยวไปเก็บพวกเขาอยู่เด้ ก็สิมวน อืม ใส่เห็ดเพาะแบบเก๋ๆสมผัก ยั่วๆโอ้สมผักแซ่บ ว่าเห็ดเพาะไหม ออนซ่อนเห็ดเพาะช่วงนี้ค่ะ วันนี้วันที่ถ่ายนะยี่สิบแปดพฤศจิกาโอ้พฤศจิกาสันพฤษภาอืม หลายหลายเห็ดเพาะ อยู่ในโขง ในป่า คนนี่อยู่ในโคกในป่าตอนนี้นึกว่ามันเอาบุญค่ะ ในอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ นึกว่าเอาบุญ เยอะแหง เริ่มถูกลงมาแล้ว จากพันกิโลพันมาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบมาเป็นเจ็ดร้อยมาเป็นหกร้อยแล้วมาเป็นห้าร้อยแล้วมาเป็นสี่ร้อยแล้วตอนนี้ตอนนี้สามร้อยแปดสิบมั้ง อืม สี่ร้อยแล้วเดี๋ยวก็สามร้อยเขาไม่หมด อืม เคลียร์น้ำเคลียร์น้ำเขาบ่เป็นเท่ากับสะดวก สะดวก สะดวกแบบเขาเคลียร์ใส่ถุงแล้ว <laughs> อืม ซื้อเอา ซื้อมาไว้ ใส่ซองฟงซองฟิต ผู้ใดมักกินนะ แกงใส่หน่อไม้ก็เลิศกับเก๋แต่กินเยอะไม่ดีนะท้องยืงท้องอืด ฮ้อนแล้ววะ อืดท้อง อืดเห็ดน่ะ บ่คืออืดแนวอื่นเด้อ หืม ยอมรับเลย อีสานผู้หนึ่ง กินหลายบ่ได้ สิเป็นเห็ดระโงกเห็ดหยังก็ช่าง เห็ดระโงกแฮ่งคัก เป็นบ่ย่อยเลยค่ะ เดี๋ยวสิกินต่อมันยาว สินั่งไปนั่งไลฟ์สดใน TikTok ดอก มันยาวหลาย